นักมวยต่างชาติเก่งขึ้นจากอดีต หรือนักมวยไทยในอดีตเก่งกว่าในปัจจุบันก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นร้อนแรงมาพูดกันนะครับ เรื่องนักมวยไทยที่แพ้นักมวยต่างชาติในปัจจุบันนะครับ พวกเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ แพ้เพราะว่า ฝีมือของนักมวยไทยในปัจจุบันไม่สู้นักมวยในสมัยก่อน หรือ นักมวยสมัยก่อนไปเจอกับต่างชาติที่ไม่เป็นมวยนะครับ เราก็จะมาพูดเรื่องนี้ เนื่องจากวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่นักมวยไทยที่ออกไปแข่ง ONE Fight Night 2คนนะครับ แพ้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แพ้แบบธรรมดานะครับ แพ้แบบโดนสอนมวยนะครับ และมันก็จะมีกระแสขึ้นมาทันทีในกลุ่ม ONE Championship นะครับ ก็มีคนมาตำหนิเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับนักมวยไทยในปัจจุบันนะครับ ที่โดนต่างชาติเขาสอนมวยนะครับ อย่างเช่นนะครับคอมเมนต์นี้นะครับเขาก็จะบอกว่า 10 ปีหลังนะครับ นักมวยไทยใช้หมัดเท้าเข่าศอกในการสอนมวยต่างชาตินะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับสลับกันนะครับ เป็นนักมวยไทยที่ใช้แต่หมัดแต่นักมวยต่างชาติเขาใช้หมัดเท้าเข่าศอกฝีมือนะครับ สอนมวยนักมวยไทยนะครับ มันกลับกันประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเวลาซ้อมนักมวยไทยใช้หมัดเท้าเข่าศอก แต่เวลาขึ้นเวทีเดินไปทื่อๆให้เขาใช้หมัดเท้าเข่าศอกในการสอนมวยนักมวยไทยนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์ประมาณนี้เยอะมากนะครับในกลุ่มนะครับ ก็มานะครับก็จะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็ยังมองว่านักมวยต่างชาติเขาก็เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ที่ใช้หมัดและ footwork เป็นอาวุธหลักนะครับเขาไม่แตกต่างจากสมัยก่อนเลยนะครับ มันต่างกันแค่การใช้นวมเล็กนะครับทำให้เขาได้เปรียบในการต่อยมวยนะครับใน ONE Championship ไม่เชื่อทุกคนก็ลองสังเกตนักมวยในสมัยก่อนก็ได้นะครับ ผ่านการทำคลิปใน YouTube อะไรต่างๆนะครับ สังเกตเลยนะครับ นักมวยรัสเซียเขาก็ใช้หมัดเป็นอาวุธหลักและ footwork นักมวยญี่ปุ่นก็มีลูกเตะจิกสลับขาเตะอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ น้ำหนักหมัดก็หนักเหมือนสมัยก่อนนะครับ สิ่งที่ทำให้นักมวยไทยแพ้ในปัจจุบันผมมองไว้เลยว่านะครับ เป็นเพราะฝีมือล้วนๆนะครับ ทุกคนก็ลองสังเกตเลยนะครับ นักมวยไทยในสมัยก่อนเขาครบเครื่องมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลบหมัด การบล็อกหมัด การปล้ำแทงนะครับ การเตะ การทำคะแนนของเขานะครับ มันไม่ได้เหมือนกับนักมวยไทยในปัจจุบันนะครับ
อย่างเช่นพี่บัวขาวนะครับ ทั้งระบบป้องกันตัวความไวน้ำหนักหมัดน้ำหนักแข้งเข่า ศอกอะไรแรงหมดเลยนะครับทำให้เขานะครับโด่งดังในสมัยก่อนมากๆ แต่บางคนอาจจะมองว่าเขาเจอมวยอ่อนๆนะครับอ้าวและนักมวยคนอื่นทำไมทำไม่ได้เหมือนเขานะครับ ถ้ามีนักมวยอ่อนๆจริงนะครับ
บางคนส่งนักมวยไทยไปแข่ง K1 นะครับ ก็โดนน็อกกลับมาเยอะแยะนะครับทำไมเขาไม่เหมือนคนนั้นนะครับ ผมก็มั่นใจนะครับ ที่นักมวยไทยแพ้นักมวยต่างชาติในปัจจุบันก็เพราะลูกฝีมือนี่แหละนะครับ ดูจากนักมวยฝีมือที่ระดับสูงๆอย่างเช่น ซุปเปอร์บอน ตะวันฉาย รถถัง ซุปเปอร์เล็ก และก็อีกหลายๆคนนะครับ สังเกตเลยนะครับทำไมเขาไม่แพ้นักมวยต่างชาตินะครับ ปัจจัยหลักๆก็คือฝีมือนี่แหละครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับสมัยก่อนหรือสมัยปัจจุบันนะครับ มันเกี่ยวอยู่ที่ฝีมือ ถ้าฝีมือของคุณไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือปัจจุบันนะครับ ต่อยคุณก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณฝีมือไม่ดีนะครับ ยิ่งนวมเล็ก คุณยิ่งมีฝีมือให้เยอะๆนะครับ มันถึงจะชนะต่างชาติได้ และปัจจัยที่2ที่ทำให้นักมวยต่างชาติชนะนักมวยไทยนะครับ ก็คือการประกบคู่มวยของ ONE Championship นะครับ วันนี้ก็ส่งผลให้นักมวยไทยแพ้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าประกบคู่มวยเอานักมวยไทย ที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับ มาเจอกับเช่นนักมวยรัสเซียที่ฟอร์มสดๆมานะครับ ต่อยไป 20 ไฟต์ก็ชนะทั้งหมด ต่อยไป 10 ไฟต์ก็ชนะทั้งหมดนะครับ แล้วเอามาประกบกับนักมวยไทยที่ผมก็ยังไม่รู้ชื่อเลยนะครับ เอามาต่อยขึ้นเวทีก็กล้ากลัวๆนะครับ แบบนี้นะครับ โดนน็อก 100% นะครับ นักมวยไทย ดังนั้นนะครับ นักมวยต่างชาติในสมัยก่อนก็ยังเหมือนกับสมัยนี้นะครับ ใช้หมัดเป็นหลัก นักมวยไทยในสมัยก่อนก็ ในสมัยนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่จริงไม่เกี่ยวกับสมัยเลยนะครับ เกี่ยวกับฝีมือส่วนตัวของบุคคลของนักมวยนะครับ เราต้องโทษฝีมือของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ไปโทษยุคโทษสมัยนะ ไม่ว่าจะสมัยก่อนหรือสมัยนี้นะครับ นักมวยต่างชาติเก่งๆก็มี นักมวยไทยเก่งๆก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าสมัยก่อนหรือปัจจุบันนะครับ มันมีเหมือนกันนะครับ คนที่เก่งกับคนที่ไม่เก่ง อย่างเช่น จอร์จิโอ เปโตรเซียน ชิงกิส อาราซอฟนะครับ คนนี้ก็ดังมาจาก อดีตเหมือนกันนะครับ ในปัจจุบันเขาก็ยังเก่งอยู่นี่นะครับ ทุกคนก็มองว่ายังไงครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอดีตเลยนะครับ ทั้งสไตล์นักมวยทั้งวิธีการชก เหมือนกับอดีตเป๊ะๆนะครับสำหรับนักมวยต่างชาติ ดังนั้นนะครับ ปัจจัยที่ทำให้นักมวยไทยแพ้นะครับ ก็คือ ฝีมือกับการประกบคู่นะครับ มีแค่2อย่างนี้นะครับ ตามความคิดของผมนะครับ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ บางคนอาจจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์กันมานะครับ แชร์ความคิดและก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ และบางคนอาจจะมองว่าเอ้านักมวยต่างชาติเขาเริ่มซ้อมมวยไทยนะครับ สมัยนี้เยอะขึ้นนะครับ แต่ที่จริงในสมัยก่อนเขาก็ฝึกมวยไทยกับโค้ชคนไทยเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมาต่อยมวยไทย เหมือนกันนะครับ แตกต่างแค่ฝีมือนี่แหละ ว่านักมวยคนนั้นจะจดจำสิ่งที่ครูฝึกสอนและนำมาใช้ในการต่อสู้ได้ยังไงนะครับ ประมาณนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย